หมานครับพี่น้องครับมือนี้ บ่ หมวกไหมพี่น้องเอ้ย หาอยู่หากินมา
หมวกแลกซื้อ
อันนี้ก็ของใหม่ครับเนี่ย ของใหม่ โอ้
วัยรุ่นรถแรง
บ่ได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งโดนแล้ว เดี๋ยวผมนี้ก็ลองเบิ่ง เดี๋ยวสูตรเนี้ยเดี๋ยวผมสิไปบอกพี่น้องอีกเทื่อนึงครับ เดี๋ยวผมสิ ผมเฮ็ดคลิปไว้แล้วล่ะ จังถ่ายไปเบิ่งกัน เบิ่งบรรยากาศ บรรยากาศอย่างดี นี่เฮียผมปั่นมาแบบนี้เลยนี่ เดี๋ยวพี่น้องครับชมกันว่าสิได้ผลบ่ แล้วก็เดี๋ยวสูตรผมสิบอกพี่น้องอีกเทื่อนึงว่าผมเฮ็ดจังได
เจ้ารถอยู่ไหนล่ะป่า
เบิ่งพี่น้อง หกทนายเลย ปีหนึ่งแล้วบ่ได้มาใส่อยู่นี่ ลองเบิ่งวันนี้สิหมานบ่หมาน แต่ได้ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจนะครับพี่น้องครับช่อง Esan bantidcee ครับโดนๆเทื่อได้ลงคลิปอย่าถิ่มอย่าปากันครับไป ครับพี่น้องครับมื้อนี้ ลงหาหลังครับพี่น้องครับหมานบ่หมานมื้ออื่นถาลุ้นกันปากบ่ได้แต่งเด้ หลังอยากลงอยู่เลย ไปครับหลังต่อไปครับ
เอาเอา
คนหาอยู่หากินหลายครับพี่น้องครับฟังบุญกันมีหารอมงรอไป ไปครับหลังต่อไป มื้อนี้ผมใส่แมงสีเลยครับพี่น้องครับ ปั่นมาแบบนี้เลย ปั่นแขนแขนยามมื้อเช้ามาดุนกัน สิเข้าบ่เข้า บรรยากาศดีปะเนาะ น้ำตกทออยู่ตลอดฮอดหน้าฝนแล้ว พี่ทางขึ้นพี่น้อง สูงบ่สูง ได้ฝากเป็นกำลังใจเลยเด้อ
<laughs>
โอเคครับพี่น้องครับเรียบร้อยครับเดี๋ยวมื้ออื่นมาถารุ่นกันหาหลังที่ได้กุ้งไปกินบ่แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งครึ้มฟ้าครึ้มฝนมื้ออื่นฝนสิตกบ่ตกมาลุ้นกันอีกเทื่อนึงแล้วก็ สิ่งสำคัญเลยครับพี่น้องครับ ถ้าลุ้นกันมื้ออื่นมันสิเสียหรือบ่เสีย <laughs> ถ้าเสียก็ถือว่าโอเค <laughs> ถือว่าโอเคแรงนี้เราบ่สามารถที่หากินต่อไปได้แล้วแต่ว่าถ้าบ่เสีย มื้ออื่นก็ มีโอกาสได้ลุ้นนำกันครับพี่น้องครับโอเคครับมื้ออื่นพ้อกันครับไป
นี่ครับพี่น้องครับมาเบิ่งนี่ครับ นี่เป็นสูตรเหยื่อครับพี่น้องครับอาหารปลาดุก อาหารปลาดุกนี่ผมแช่น้ำไว้แล้วเด้อครับ แช่น้ำไว้ จักหน่อยอย่าจะใส่น้ำหลายครับใส่กะว่าพอ มันเละจักหน่อยครับพี่น้องครับ นี่แล้วก็มา คนใส่กันกับห้ำครับหลังจากนั้นก็ สูตรเด็ดครับพี่น้องครับ ใส่ไข่เข้าไปนำ เพิ่มความคาวจักหน่อยครับพี่น้องครับกุ้งจั่งสิได้กินไว ประมาณนี้ครับพี่น้องครับแล้วก็ หลังจากนั้นเราก็ มาคนใส่กันเลยครับพี่น้องครับ คนคนคน เนี่ย ปั่นไปเรื่อยๆครับพี่น้องจนกว่ามันสิเข้ากัน ประมาณนี้ครับพี่น้องครับหัวอาหาร กับห้ำแล้วก็ ผสมไข่ไก่เข้าไปครับพี่น้องครับจักหน่อยหนึ่งอันนี้ผมลงหาหลังเด้อพี่น้องครับ ถ้าปริมาณเอาครับพี่น้องครับ อยากได้ส่ำใดอยากได้น้อยอยากได้หลายครับเบิ่งปริมาณเอานี่ผมกะหาหลังแล้วก็ใส่ซอสแยงครับก็สิได้ประมาณนี้ครับพี่น้องครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ Esan bantidcee ครับบอกกันตอนเช้าๆครับพี่น้องครับ วันนี้บรรยากาศดีครับฝนตกครับพี่น้องครับ ที่พามายามกุ้งหลังจากว่านเฮาดักไว้ครับ ดักไว้หาหลังมาลุ้นกันมื้อนี้สิหมานบ่หมานหมานบ่หมานมุ้งบ่ได้แต่งครับ แล้วก็เหยื่อคือยังผมเฮ็ดให้เบิ่งอยู่ในคลิปช่วงต้นครับพี่น้องครับโอเคครับมาลุ้นกันหลังแรกครับอีกจากฟังพี่มา ไปนี่สองหลังครับพี่น้องครับแล้วก็ฟังคุณอีกสามหลังมาลุ้นกันครับพี่น้องครับว่าเฮาสิได้กุ้งไปกินบ่มื้อนี้ไปครับ ได้ก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจนิดเด้อครับพี่น้องครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมนำครับพี่น้องครับ หลังแรกครับ เอาละหลังแรกครับพี่น้องครับ นี่กุ้งใสๆงามครับแต่มีปลาบูเข้ามาครับพี่น้องครับ งามอยู่ที่กุ้ง ปลาบูเขาเอาครับ เขาคูเลย ปลาบูเขามากินกุ้งเบิด เอาหลังแรกครับ ไปหลังต่อไปครับบัด นี่พี่น้อง เห็นกุ้งว่าพี่น้องครับ เต็มเลย เออ เขาไล่เขาไล่อยู่ กูกับเขา อู้สานีปลาบูหลายแห้งครับพี่น้องครับ
ได้อีกแล้ว
แม่น ปลาบูเขาอีกสามตัว
หืม
ปูกับตัวใหญ่ดิ ปูอีปู ไป อุดมสมบูรณ์ครับพี่น้องครับเบิ่ง โฟกัสบ่กล่อง
ได้อยู่
สุดยอดเลยครับ
เห็นอยู่
พี่น้องครับ อุ้ย แน่นๆเลยแหม สุดยอดครับพี่น้องครับถือว่า สองหลังสองหลังโอเคหมานแล้วครับพี่น้องครับเดี๋ยวไปเบื้องหลังที่สามกันครับพี่น้องครับมือนี้เขาลงหาหลัง ผสมไข่เข้าไปน้ำครับพี่น้องครับ ผสมไข่ไก่เข้าไปยักหน่อยแล้วก็มันสิได้ความข้าว ความหอมแหน่หน่อยความข้าวนั่นแหละ แล้วก็กุ้งพวกกุ้งพวกปลาก็สิได้กินแหน่หน่อยครับพี่น้องครับ ไปครับหลังที่สามครับ หลังนี้บ่ขี่ไรครับพี่น้องครับ หลายดิ โอ้ย ทางเขาบ่ค่อยเบิกบันไดครับพี่น้องครับ เราบ่ได้แต่งปากมาเห็นบ่ การแต่งปากมาอย่างน้อยก็สิปากกว้างก็สิ ได้การอยู่ ว่านี่ก็ถือว่าหลาย หมานแล้วครับพี่น้องครับ
ก้นบ่งามให้
เอา สวยๆครับพี่น้องครับ ไปหลังต่อไปห้องบัด เดี๋ยวพี่น้องชมไกลๆครับพี่น้องครับ เบื้องหลังนี้เด้อ ปาด ว้า พี่น้องเห็นบ่ครับ มีแต่กุ้งดินี่ ครับปู น้ำหัวกะมาครับพี่น้องครับปลาบูกับบ้านตัวใหญ่ปานใด แน่นๆเลย ครับ มาครับพี่น้องครับมือนี้ หลังสุดท้ายครับพี่น้องครับมาลุ้นกันครับ บรรยากาศดีครับยามเช้าฝนฝนตกเมื่อคืนพี่น้อง ฝนตกแล้วก็ ขึ้นหลายมือแล้วแดดบ่ออกเลยขึ้นสามสี่มือหามือต่อกันแดดบ่ออกเลย ไปต่ออีกหลังหนึ่ง บ่ อันนี้เลยครับพี่น้อง เต็มก้นครับพี่น้องครับ แน่นหลังดิ เสียดายบ่ได้แต่งปากมุงมากครับ แต่งปากมุงไว้ยังน้อยนี่แก้วเลยน่ะขาดแล้วเห็นบ่ ขาดแล้วครับพี่น้องครับ มุงบ่ค่อยดีปานใดมุงบ่ค่อยทน ขาดออกจากกันแล้ว ยอดสุดยอดสุดยอด หมาน เอา พี่น้องครับมื้อนี้ผมมา อ่า ดักกุ้งมาสาธิตวิธีการเฮ็ดเหยื่อให้พี่น้องเบิ่ง ผมสิบอกให้ว่าวิธีการดักกุ้งแล้วก็สูตรเหยื่อบ่มีสูตรตายตัวครับพี่น้องครับ สูตรใดดีเอาสูตรนั้นมาลงครับช่องอีสานเว็บซี จังไดก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปครั้งต่อไปครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมสิไปรวบรวมผลงานมื้อนี้ว่าสิได้หน่อยได้หลายปานใด ให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็ ไปพ้อกันอยู่พุ่นละครับอยู่บ้านครับมื้อนี้ ขอตัวลาไปก่อนครับพี่น้องครับจังใดก็อย่าลืม เป็นกำลังใจกันครับพี่น้องครับในการเฮ็ดคลิปครั้งต่อไปมันสิได้มีกำลังใจครับพี่น้องมื้อนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ พี่น้องเดี๋ยวเบื้องหลังสุดท้ายกันแล้วกัน นี่ครับหาหลังโลหนึ่งครับพี่น้องครับ